ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแปลงไฟล์ วิดีโอนะครับ เป็น เอ็ม พี สี่ นะครับ หรือว่า MP3 นะครับ โดยใช้ตัวโปรแกรม ยอดนิยมนะครับ Format Factory ครับ <coughs> ตัวโปรแกรม Format Factory เนี่ยครับ คุณสมบัติของมันนะครับ สามารถแปลงไฟล์รูปภาพ วิดีโอ เพลง เป็นไฟล์นามสกุลต่างๆ ได้นะครับ สำหรับวิธีการนะครับในวันนี้นะครับ ผมจะแปลงไฟล์ตัววิดีโอที่คุณเห็นในในในภาพนี้นะครับ เป็น เอ็ม พี สี่ หรือ MP3 นะครับ โดยใช้ Format Factory นะครับ วิธีการนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ พอเปิดเว็บเบราว์เซอร์เสร็จนะครับ ที่ช่องค้นหาข้างบนนะครับ ให้คุณพิมพ์คำว่า Format Factory Official นะครับ พอคุณพิมพ์อย่างนี้เสร็จนะครับ ที่จริง Format Factory เฉยๆก็ได้ แต่ว่ามันจะมีหลายแหล่งดาวน์โหลดเหลือเกินนะครับ ต้องเตือนไว้ก่อนนะครับ โปรแกรมนี้ชอบมีของแถมนะครับ โปรแกรมมันดี แต่ว่าไม่ดีก็ มันจะดูไม่ค่อยดีกับไอ้ของแถมมันนะครับ ยังไงต้องพึงระมัดระวังนะครับ วิธีการนะครับ ให้คุณมาในที่นี้นะครับ ผมจะมาเลือกด้านบนสุดนะครับนี่ครับ พี ซี Free Time นะครับ com Format Factory คลิกเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะมีหลายหลายแหล่งดาวน์โหลดนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกตัวนี้นะครับ คราวนี้นะครับ เสร็จคุณจะเห็นหน้าต่างอย่างนี้ เห็นหน้าต่างอย่างนี้เสร็จให้คุณมาคลิกที่ View Detail อ๋อไม่ใช่ครับ ให้มาคลิกที่ Product Download พอ Product Download เสร็จนะครับ ให้คุณมาคลิกที่ Format Factory นี่นะครับ คลิกไปเลยครับ พอคลิกเสร็จนะครับ คุณจะเห็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ หน้าต่างอย่างนี้ มันจะมีหลายตัวเลือกเลยนะครับ Format Factory Version ห้าจุดสี่จุดห้าจุดหนึ่ง นะครับ เนี่ยอัปเดตเนี่ยครับ System Windows นะครับ Size แปดสิบสี่ Meg Version เนี่ยครับ ในที่นี้จะมีหลายตัวเลือกนะครับ ให้คุณเลือกข้างบนครับ คลิกดาวน์โหลดเลย ในที่นี้ผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ ผมมีโปรแกรม ไอ ดี เอ็ม นะครับ ผมก็จะไปทับของเดิมนะครับ ใครที่ ใช้การดาวน์โหลดตามปกตินะครับ ถ้ามีให้เลือกแบบ Custom Download นะครับ ให้คุณเลือกแบบ Custom Download นะครับ อย่าเลือกแบบพวก พวก Fast พวกอะไรแบบ Automatic อะไรดาวน์โหลดนะครับ ให้เลือก Custom นะครับ ค่อยๆ คลิกถัดไปถัดไป อันไหนมี มันดูว่ามีของแถมมานะครับ ให้เอาเครื่องหมายถูกออกนะครับ แล้วก็คลิกถัดไปถัดไปตกลงนะครับ เองนะครับ ก็คือการดาวน์โหลดแบบ Custom นะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ มันชอบมีของแถมนะครับ คราวนี้นะครับ ผมจะ เพิ่มสำเนาแล้ว แทนที่ไฟล์เก่า ผมก็จะเริ่มดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทันทีเลยครับ ตัวของผมใช้ Windows Defender อยู่นะครับ App and Browser Control นะครับ มันแจ้งเตือนเลยนะครับว่ามีโปรแกรมไม่ค่อยพึงประสงค์นะครับ แถมมาด้วยนะครับ คราวนี้นะครับ ทำยังไงครับทำยังไง เราจำเป็นต้องใช้นะครับ ในที่นี้มันจะให้เลือกทำไง remove ออกหรือว่าอะไร เรามีความจำเป็นต้องใช้นะครับ ก็ วิธีการนะครับ ถ้าใช้ Windows Defender นะครับ วิธีการทำให้เปิดไฟล์ติดตั้งของตัว Format Factory ได้นะครับ เดี๋ยวคุณจะผมจะคลิกให้ดูนะครับ คลิกให้ดูนะครับ ตัว Windows มันจะไม่ยอมให้เปิดเลยครับ ไม่ยอมให้เปิดเลยครับ มันบอกมี เหมือนกับเป็นโปรแกรมไม่พึงประสงค์นะครับ อาจจะมีอะไรแถมมาด้วยนะครับ ในที่นี้ ผมต้องการจะใช้นะครับ วิธีการนะครับ ถ้าใช้ Windows Defender นะครับ ให้คุณเลื่อนลงมาที่ตัว Virus Anti Protection Setting นะครับ แล้วก็มาดูที่ Manage Setting พอ Manage เสร็จนะครับ คราวนี้ให้คุณเลื่อนลงมาเรื่อยครับ คุณจะเจอคำว่า X เนี่ยครับ Execution เนี่ยครับ ให้คุณคลิกที่ add or remove execution เนี่ยนะครับ เสร็จคุณจะเห็นหน้าต่างนี้นะครับ ให้คุณมาคลิกที่ add an execution คราวนี้เราก็มาเลือกไฟล์ อ่า มันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้ครับ คราวนี้ก็มาที่ดาวน์โหลด แล้วก็มาที่ตัว ตัวโฟลเดอร์ติดตั้งเนี่ยนะครับ ตัวไฟล์ที่จะติดตั้งนะครับ แล้วก็คลิกเลยครับ เพิ่มเข้าไป พอเพิ่มเข้าไปเสร็จนะครับ คราวนี้กากบาทออก เราก็จะเปิดได้แล้วนะครับ แต่ขอเตือนก่อนนะครับ ก่อนที่พอหลังจากเราติดตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยให้สแกนไวรัสให้ดีนะครับ สแกนทั้งตัว ใช้ตัวทั้งทั้งตัวสแกนไวรัส ตัวสแกนแอดแวร์ และตัวสแกนมัลแวร์นะครับ ก็ถ้าสแกนมัลแวร์ก็ Malwarebytes นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จให้สแกนเครื่องให้ดีนะครับ เพราะว่า <laughs> ก็อย่างที่บอกมันอาจจะมีของแถมจริงๆครับ ในที่นี้เราจะเปิดแล้วนะครับ เปิดป้าบเข้าให้ครับ นี่เห็นป่ะครับได้แล้วครับ คุณจะเห็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ อ่านให้ดีก่อนนะครับ อย่าเพิ่ง รีบด่วนตัดสินใจนะครับ อ่านอะไรให้ดีก่อนแล้วก็ I agree ก็คือยอมรับ ข้อตกลงมันนะครับ เห็นนะครับ มันจะมักจะมีของแถมนะครับ เนี่ย recommend for your computer ครับ install additional software นะครับ ในที่นี้เราไม่เอานะครับ ไม่เอา ไม่เอาคลิกให้คลิกอย่างที่ผมคลิกเมื่อกี้นะครับคราวนี้ เราก็ให้เลือกตัว โฟลเดอร์ที่จะติดตั้งไฟล์ดาวไฟล์ตัว Format Factory นะครับ ตัวโปรแกรม Format Factory นะครับ พอพร้อมแล้วก็ install ก็อยู่ในขั้นตอนการติดตั้งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแตกไฟล์มาอยู่นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ย้ำเตือนหลายๆรอบนะครับ หลังจาก คุณติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้คุณก่อนนอนก็ได้ครับ ให้คุณเตรียมสแกนไวรัสได้ได้เลยนะครับ คราวนี้เราก็จะได้ตัว Format Factory มาแล้วนะครับ ก็ close เลยครับ หลังจากเราดาวน์โหลดเจ้าตัว Format Factory มาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะได้ไอคอนมันมาไว้อย่างนี้นะครับ คราวนี้นะครับให้คุณดับเบิลคลิกที่ไอคอนนะครับ Format Factory เราจะได้หน้าต่างอย่างนี้มานะครับ คราวนี้นะครับเราจะมาแปลงไฟล์วิดีโอเป็น MP3 กันนะครับ วิธีการนะครับ ง่ายๆเลยครับ ให้คุณลงมาดูที่คำว่า audio นะครับ audio ก็คือเสียงนะครับ เราจะแปลงเป็น MP3 ใช่ไหมครับ ให้เรามาคลิกที่ MP3 หรืออยากเราจะแปลงไฟล์วิดีโอเป็น ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะครับ แล้วแต่อุปกรณ์ที่เราต้องการนำเสียงไปเล่นนะครับ ว่ามารองรับนามสกุลไฟล์แบบไหนนะครับ บาง บางเครื่องนะครับ อาจจะไม่รองรับนามสกุลไฟล์แบบนี้ แต่เราก็สามารถใช้ตัวโปรแกรม Format Factory นะครับ แปลงนามสกุลไฟล์มันได้นะครับ คราวนี้เราจะ เอาไฟล์วิดีโอนะครับ ถอดเอามาแต่เสียงนะครับ ให้เป็น MP3 นะครับ วิธีการนะครับ ให้คลิกที่ MP3 เลย พอคลิกที่ MP3 เสร็จนะครับ คราวนี้ให้เรา add ไฟล์เลยครับ พอ add ไฟล์เสร็จนะครับ ผมจะเอาวิดีโอตัวนี้นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ในที่นี้นะครับ ตัว Format Factory มันดีอย่างนะครับ เราสามารถตัดต่อคลิปได้ครับ ถ้าเราอยากจะตัดต่อให้เรา
ครับสวัสดีครับ
ให้เรามาคลิกที่ตัวนี้ครับ คลิป เสร็จในส่วนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ by length of time นะครับ by เขาอันนี้เราอย่าเพิ่งไปสนใจครับ แต่ถ้าอยากจะตัดต่อวิดีโอนะครับ ก็
ครับสวัสดีครับ
ใช้คุณสมบัติในตัวของมันเลยนะครับ ตัวนี้ วิธีการตัดต่อนะครับแถมให้เลยนะครับ ก็ คุณลากมาเลยครับ อยากจะให้เริ่มต้นและจบที่ตรงไหนนะครับ ปุ๊บพอคุณเอาสมมุติจะเอาแค่นี้ใช่ไหมครับ คุณก็โอเคเลย หรืออยากจะ crop ก็ได้นะครับ crop ก็คือ เอามันแค่นี้ เอามันแค่นี้ เสร็จก็โอเคได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมจะไม่ลงลึกถึงรายละเอียดมากนะครับ พอคุณเอาไฟล์วิดีโอนะครับ มาวางไว้ในตัว Format Factory เสร็จแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ให้คุณมาเลือกที่ Output Setting นะครับ Output Setting นะครับ ในส่วนของ Profile นะครับ ให้คุณเลือกเลยครับว่าจะเอา High Quality Medium Quality Low Quality วี วี อาร์ High Quality นะครับ ในที่นี้เอา High Quality ไปเลยครับ เอาให้ ใสปิ๊งไปเลยนะครับ ในส่วนนี้ครับมันก็ Sample Rate นะครับ Bit Rate Audio Channel นะครับ มันก็จะบอกรายละเอียดได้หมด โอเคครับ อ๋อ Save As ก่อน โอเค แล้วก็ โอเค พอพร้อมแล้วคราวนี้เราจะแปลงไฟล์วิดีโอเป็น MP3 นะครับ มาคลิกที่โอเคอีกทีครับ มาคลิกที่โอเคอีกทีนะครับ คราวนี้นะครับ คุณจะเห็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ มันยังไม่เริ่มทำงานนะครับ จนกว่าคุณจะมาคลิกที่ Start แต่ว่าก่อนที่เราจะคลิกที่ Start นะครับ ให้เรา ตรวจสอบดูก่อนนะครับ ว่ามันจะไปลงที่ตรงไหนนะครับ โดยคุณให้คุณมาดูที่ Option ก่อนนะครับ คลิกที่ Option แล้วคุณก็มาเลือกที่ Output Folder นะครับ ว่าจะให้ ไฟล์ที่วิดีโอนะครับ ที่เราแปลงนะครับเป็น เอ็ม พี สาม นะครับ มันไปลงอยู่ตรงไหนนะครับ ให้คุณไปสร้างโฟลเดอร์รอไว้ก็ได้นะครับ เลือกเอาที่สะดวกนะครับ อยากจะไว้ตรงไหนก็เอานะครับ โดยคลิกที่ Change นะครับ แล้วคุณก็สร้างเอา แล้วก็ Apply โอเคนะครับ เสร็จพอพร้อมแล้วนะครับ ให้คลิก Start คราวนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการแปลงไฟล์วิดีโอเป็น เอ็ม พี สาม นะครับ จะช้าจะไวอยู่ที่การ คิดดูของคุณนะครับ วิดีโอนะครับนะครับก็ ก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ แต่จริงๆก็ไม่ไม่ถึงกับนานมากนะครับ ตัว Format Factory นี่ ทำงานไวนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่จะวางได้แต่วิดีโอเดียวนะครับ คุณสามารถเอาวิดีโอนะครับ เอาวิดีโอนะครับ เอาเป็น สิบ ก็ได้นะครับ เอาเป็น สิบ มาวางก็ได้นะครับ ให้มันแปลงพร้อมกันเลยนะครับ ก็ได้เหมือนกันโดย พอพร้อมแล้วก็คลิกโอเคเหมือนกันนะครับ แบบตะกี้นะครับ เสร็จมันก็จะไล่ทำไปทีละวิดีโอนะครับ หรือบางทีมันก็ทำพร้อมกันนะครับ อันไหน พอเสร็จก่อนมันก็จะร้องเตือนนะครับ เนี่ยครับก็ง่ายๆครับสำหรับวิธีการ แปลงไฟล์ วิดีโอนะครับ ให้เป็น เอ็ม พี สาม นะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ ผมจะไม่ลงลึกมากนะครับ เพราะว่าตัว Format Factory จริงๆ มันแปลงได้หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆ ในส่วนของวิดีโอนะครับ มันจะมีส่วนนี้ Mobile Device Format Player นะครับ Video Downloader นะครับ Screen Record สามารถบันทึกหน้าจอได้นะครับ บันทึกหน้าจอคอมเราได้ เวลาจะบันทึกก็มาคลิกที่นี่นะครับประมาณอย่างนั้นนะครับ เสร็จในส่วนของตัว Audio ครับ ก็เป็นไฟล์นามสกุลหลากหลายรูปแบบนะครับ คุณก็ลองดูกันนะครับ แปลงไฟล์รูปภาพได้นะครับ พี เอ็น จี ไป J JPEG อะไรเงี้ยครับ เจ พี จี อะไรเนี่ยมันแปลงได้หลายแบบครับ ในส่วนนี้แปลงไฟล์เอกสารก็ได้นะครับ โอ้โห มันสารพัด แล้วก็สามารถแปลงนะครับ จากพวก Blu-ray Disc นะครับ ดี วี ดี to file วิดีโออะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็มี utility นะครับ แถมมานิดหน่อยนะครับ Media File Info Rename เอช เอ Test นะครับ ในส่วนนี้ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมายุ่งกับมันดีกว่าครับ เดี๋ยวมันเกิดมันดึงอะไรเข้ามาก็จะยุ่งอีกนะครับ ให้คุณดูในส่วนของตัววิดีโอ Audio Picture Document อันนี้ก็แปลงไฟล์จากแผ่น Blu-ray ซี ดี นะครับ ดี วี ดี ซี ดี อะไรเงี้ยครับ ประมาณอย่างนั้นนะครับ ก็ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ